ห้าราศีมีเกณฑ์ดีพบความก้าวหน้าธุรกิจปังการเงินคล่องตัวก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้างให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะอย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อเป็นเรื่องส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะห้าราศีดวงรุ่งพุ่งทะลุเพดานทันทีแบบไม่ต้องรอพบความก้าวหน้าธุรกิจปังการเงินคล่องตัวได้แก่ราศีพฤษภผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมถึง สิบสาม มิถุนายนชาวราศีพฤษภถือว่าเป็นเจ้าภาพในงานนี้เพราะดาวศุกร์ย้ายทับราศีของตัวคุณเองซึ่งเป็นตำแหน่งที่แสดงถึงความมั่นคงเข้มแข็งบอกเลยว่าในช่วงนี้ดาวศุกร์มาคุณจะต้องเหนื่อยอยู่มีงานเข้ามาให้รับผิดชอบเยอะมีปัญหาให้แก้ไขแต่งานของคุณจะประสบความสำเร็จได้และมีโอกาสก้าวหน้ามีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นด้วย ราศีเมษผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายนถึง สิบสาม พฤษภาคมชาวราศีเมษมีเกณฑ์รวยมากขึ้นหากคุณหวังเรื่องเงินทองจะมีโอกาสได้สมใจปรารถนาหรือถ้าจะไปดีลงานหรือทำธุรกรรมทางการเงินจะผ่านฉลุยไม่ติดขัดแล้วใครทำงานที่ต้องการยอดขายเป็นเซลล์เป็นฝ่ายขายหรือทำธุรกิจการค้าบอกเลยว่าดีมากเพราะออเดอร์จะเข้ามารัวๆลูกค้าเยอะนับเงินกันไม่หวัดไม่ไหวกันเลยทีเดียว ราศีกรกฎผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคมถึง สิบหก สิงหาคมชาวราศีกรกฎดวงดีในด้านการเงินดวงของคุณมีเกณฑ์รับทรัพย์อย่างเต็มที่ไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรก็ดีทั่วหน้าดวงของคุณมีเกณฑ์ได้ลาภจากความอุตสาหะหมั่นเพียรเป็นหลักคือต้องเหนื่อยต้องออกแรงก่อนถึงจะได้มาซึ่งลาภผลรายได้เหื่อไม่ออกเงินไม่ได้หากจะหวังเรื่องลาภลอยบอกเลยว่าเบาบางมากแทบจะไม่มีเข้ามาช่วงนี้เน้นทำงานสร้างตัวขยันแล้วจะดีเอง ราศีกันผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบหก ตุลาคมชาวราศีกันเป็นราศีดวงดีแบบ ทู อิน วัน คือดวงดีทั้งเรื่องการงานและการเงินในด้านงานชาวราศีกันมีแนวโน้มที่จะมีข่าวดีในด้านการงานเข้ามา งานจะสำเร็จมีโอกาสได้ขยับขยายด้านการงานไปในทิศทางที่ดีขึ้นมีโอกาสประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นส่วนในเรื่องการเงินชาวราศีกันมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองหรือถ้าช่วงนี้คิดจะสร้างธุรกิจแต่ทำงานเพิ่มเติมให้รีบลงมือเพราะมีโอกาสได้ผลตอบแทนที่ดี ราศีมังกรผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ ชาวราศีมังกร ดวงชะตามีโอกาสได้เจอสิ่งใหม่ๆในช่วงนี้ โดยเฉพาะในเรื่องการงานจะมีบางอย่างเปลี่ยนแปลงไปไม่เหมือนเดิม เช่น คุณอาจจะได้รับผิดชอบงานใหม่ หน้าที่ใหม่ๆที่ท้าทายความสามารถ ได้ดีลงานกับคนกลุ่มใหม่ ได้ทำงานในรูปแบบใหม่ๆ เป็นต้น ซึ่งช่วงแรกอาจจะต้องปรับตัวสักหน่อย แต่สักพักจะลงตัว แล้วความสำเร็จจะตามมาในภายหลัง หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ